หลวงพ่อไม่ได้เรียนเทพศิรินทร์หลวงพ่อไม่ได้จบมเกษตรหลวงพ่อ
ถั่ว ถั่วแก่ใน Roblox กันครับ อย่างแรก ออกนะครับ
ไม่ได้รับเกียรตินิยมอันดับสองไม่เคย
กับ
ไม่เคยไปจบจาก
กดตรงนี้นะครับ
ออสเตรเลียนะครับ
ทุกคน
Facebook ของรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสนะครับอาจารย์มเกษตรท่านผู้ชมฮะสรุปวีรกรรมข้อมูลที่บิดเบือนของหลวงพ่ออลงกตดังต่อไปนี้สิ่งที่อาจารย์ออสโพสต์นั้น
ทำตามเราได้เลย แล้วก็แล้วก็ กดไปตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็มันจะมีตัวละครที่
ไม่เป็นความจริงเลย นะครับมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมา
อลงกตพลบุตร
ช่างคลิปนี้แหละคลิป
เรียนป สามที่โรงเรียนดอนเมืองจตุรัสจินดาต่อมศหนึ่งถึงห้าที่เทพศิรินทร์เพื่อนๆโหวตให้เป็นนักเรียน
ต่อไปคลิปก็ใช้ ตัวละคร เห็นนะครับ แล้วก็
popular ของโรงเรียน
ใช้ตัวละครแบบนี้
จากนั้นจบวิศวะเครื่องกล
ครับกด
เกียรตินิยมอันดับสองจากมเกษตร
กดตกลง เอาใหม่นะครับ
และได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียกลับมารับราชการเป็นนักวิชาการที่กระทรวงเกษตรได้ตำแหน่ง ซี หก ในวัย ยี่สิบห้า ปีขณะเรียนวิศวะมเกษตรมีแฟนเป็นรุ่นน้องหน้าตาดีนิสัยดีมากเป็นลูกคนรวยมากๆต่อมาพระผิดหวังอกหัก
ไหมครับ ถ้า กดตรงนี้นะครับ
ครอบครัวไปแต่งงานกับคนอื่น
นี่เพื่อนนิวนะครับก็แต่
จากนั้นก็มีสาวอเมริกันลูกมหาเศรษฐีมาปลอบใจจึงคบหากันต่อมาเลิกราเพราะครอบครัวฝ่ายหญิงอยากให้แต่งกับเศรษฐี
นี่ใส่หมวกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน มาแล้วนะครับ
เมื่อกลับไทยทำงานกระทรวงเกษตรอยากเห็นหน้าแฟนเก่าที่แต่งงานไปแล้วจึงไปหาพบว่าแฟนเก่ามีลูกแล้วแต่ใจยังรักจึงไปเยี่ยมทุกวันไปช่วยเลี้ยงลูกต่อมาก็เริ่มมีปัญหากับครอบครัวพระเลยไม่ไปหาอีก
แค่ แค่นี้ก็จะได้แบบนี้ครับถั่วแก่ครับ
หลังจากนั้นพระปล่อยตัวกับเหล้า
ทุกคน
ใช้เงินเหมือนกระดาษนอนตามอาบอบนวดบางครั้งเมาแล้วขับจนประสบอุบัติเหตุ
ทุกคนครับ บอกกันครับ
บวชชั่วคราวที่วัดบวรตามคำขอของแม่บุญธรรมโดยมีสมเด็จพระญาณสังวรเป็นองค์อุปัชฌาย์มีฉายาที่ทรง
นี่ว่าแอนด์มัม ช่อง TikTok นะครับ เดี๋ยวพี่มาลง TikTok
พระเมตตาตั้งให้ว่านะ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่านไม่ออก
นี
ทั้งหมด่ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแม้แต่ประการเดียว
นี่นี่นี่ นี่ บ๊ายบายครับทุกคน
โอ้โหนี่จาก Facebook ของอาจารย์ออสนะ